คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ เกิดมาแล้วก็เป็นหนี้กรรม ต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกชาติทุกภพ อ่า อย่างที่เรา เราก็คงเคยทราบว่า ถึงแม้เราจะไม่รู้อดีต แต่เราก็เห็นปัจจุบันที่เป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น พ่อค้า ไม่ว่าจะเป็นคนขายผักขายปลา อาชีพฆ่าสัตว์ต่างๆ ฆ่าหมู ฆ่าวัว ฆ่าควาย ฆ่าเป็ด ฆ่าไก่ แม้กระทั่งการดำรงชีพของตัวเอง หรือว่า หรือว่าการครองเรือน ทุกอย่างก็นำมาซึ่งการก่อภพสร้างชาติ ทำไมถึงว่าการครองเรือนเป็นการก่อภพสร้างชาติ เนื่องจากเราต้อง ก่อบ้านก่อเรือนขึ้น อยู่คนเดียวก็ไม่ได้เรียกว่าครอบครัว ก็ต้องมีลูกมีเมียมีผัว มีบุตรมีหลานมีภรรยาสามีที่เขาเรียกว่าการก่อการสร้าง อย่างแรกก็คือการสร้างครอบครัว การสร้างคู่การ มาก่อเวรก่อกรรมร่วมกัน ก่อยังไง ผัวก็ต้องหาเลี้ยงเมีย ผัวก็ต้องปฏิบัติบำรุงเมีย ออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการ ดำรงชีวิตโดยการหาอยู่หากิน หาผักหาปลา ล่าเนื้อต่างๆ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็เพื่อ ก็เพื่อครอบครัว ก็เพื่อลูกเพื่อเมีย ทุกอย่างก็โดนบังคับ โดยคำว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว ผัวไม่ทำบางทีเมียก็ทำ ลงไปไร่ไปนา ได้ปูได้ปลามา ปูตัวหนึ่งก็หมายถึงชีวิตชีวิตหนึ่ง ได้มาสี่ห้าตัว ก็หมายถึงเราจะต้อง เอามาทำเป็นกับข้าวสี่ห้าตัวก็สี่ห้าชีวิตแล้ว การที่เรา ฆ่าเขาสี่ห้าชีวิตนี้ ก็เป็นการสร้างกรรมก่อภพสร้างชาติอีก ผูกเวรผูกกรรมซึ่งกันและกัน ชีวิตเขาเขาก็รัก ชีวิตเราเราก็รัก ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉาน ต่างคนต่างรักชีวิต ต่างคนต่างรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น เมื่อเราฆ่าเขาแล้ว เขาก็มีจิตอาฆาตพยาบาท มีจิตจองเวรจองกรรมกับเรา ก็เลยเกิดเป็นเวรเป็นกรรมผูกกันมาเรื่อย อันนี้แค่ชาติปัจจุบัน เราก็ต้องระลึกย้อนหลังไปอีกตั้งแต่เด็กมา เราเคยฆ่าอะไรไปบ้างแล้ว บางคนก็ใส่เบ็ดฆ่าปูฆ่าปลามาเยอะไปหมด บางคนก็ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ ฆ่ายุง ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง กรรมก็เกิดขึ้นมา อันนี้ก็เป็นแค่การฆ่า การเบียดเบียนชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการพูดเสียดสีเพื่อนๆ หรือว่าคำสาปแช่งทั้งหลายแหล่ ก็เป็นการผูกเวรสร้างกรรมเหมือนกัน การกระทำนี้มันเกิดขึ้นได้หลายอย่าง เกิดขึ้นด้วยกาย เกิดขึ้นด้วยวาจา เกิดขึ้นด้วยใจ คำพูดต่างๆที่เราพูดไปแล้ว ทำให้คนอื่นผิดหวังบ้าง ทำให้คนอื่นรู้สึกเศร้าใจ ทำให้คนอื่นโกรธแค้น ขุ่นเคืองเรา อันนั้นก็เป็นการผูกเวรผูกกรรมซึ่งกันและกัน เวรกรรมส่วนใหญ่จะเกิดจากครอบครัวซะเป็นส่วนใหญ่ เกิดจากพ่อบ้าง เกิดจากแม่ เกิดจากลูก ส่วนใหญ่เกิดจากครอบครัว ไม่ได้เกิดจากที่อื่นที่ใด เกิดจากคนอื่นนี่มีน้อยมาก เราแทบจะไม่มีโอกาสไปพบเจอกับคนอื่น ส่วนมากกรรมก็มีกับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูก พ่ออ่าไม่ถูกใจลูกก็ด่า ก็สาปแช่งกัน บางทีลูกก็ไม่พอใจพ่อ ก็ผูกเวรผูกกรรมซึ่งกันและกัน อันนี้ก็เป็นการผูกกรรมซึ่งกันและกันแล้ว บางทีผัวเมียอยู่อยู่กินกันมา แรกๆก็รู้สึกว่ารักใคร่ชอบพอกัน พออยู่กันไปนานๆก็เหมือนกับลิ้นกับฟัน มันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้าง แรกๆนี้ก็ไม่เท่าไหร่ แต่พอนานๆไปนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นกรรมของเราอะไรกันนักกันนา เอ๊ะ มันทำไมต้องเจอเรื่องราวเดิมๆ กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ ทำไมต้องมาเจอเสียงบ่นจากเมียบ้าง เสียงบ่นจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัว บางคนก็ยิ่งทำก็ยิ่งมืดมนหนทาง เพราะการมีความอยากมากเกินไป บางทีอยู่กินกันมาก็อยากจะเจริญรุ่งเรืองขึ้น ความอยากก็พาทำ ไม่มีอะไรก็หาทีนี้ ไม่มีบ้านก็หาเงินมาสร้างบ้านทีนี้ ด้วยสองมือ หนึ่งสมองสองมือเรา ถ้าผัวเมียช่วยกันมันก็เร็วหน่อย แต่ถ้าทำคนเดียวนี่ก็ช้า เออแต่ถ้ามีงานทำดีๆก็อาจจะเร็วขึ้นมา แต่ถ้าไม่มีงานทำดีหรือหาเช้ากินค่ำอย่างนี้ บางทีก็มีบ้านเล็กๆมั่ง อยู่กินกันมาสิบปียี่สิบปี ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย นอกจากมีลูกเพิ่มมากขึ้น มีภาระเพิ่มมากขึ้น มีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ มองไปอีกด้านลูกก็เริ่มเรียนหนังสือขึ้น ลูกก็เริ่มโตขึ้น เริ่มเรียนหนังสือในระดับที่สูงขึ้น ค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ถ้ามีลูกหลายคน เราก็มีภาระเพิ่มมากขึ้นอีก อันนี้ก็เป็นปัญหาครอบครัวแล้วทีนี้ พ่อก็ต้องทำงานหนักขึ้น ไหนจะต้องหาเงินมาสร้างบ้าน ไหนจะต้องหาเงินส่งเสียลูกเรียน ไหนจะต้องหาเงินทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้ามีรถอีกทีนี้อ่ะออกรถมา ออกรถกระบะหนึ่งคันมาอย่างนี้ ออกรถกระบะมาหรือรถอะไรก็ตาม ออกมาหนึ่งคัน ก็มีภาระเพิ่มขึ้นอีก ไหนจะต้องหาเงินสร้างบ้าน ไหนจะต้องหาเงินผ่อนรถ ไหนจะต้องส่งลูกเรียนอีก นี่มันก็เป็นการก่อปัญหาขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว สิ่งที่ทำให้เราเกิดขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะความอยากทั้งหลายแหละ อยากเป็นเหมือนกับเขา อยากมีเหมือนกับเขา ถ้าไม่อยากก็ไม่ได้อีก การมีครอบครัวเนี่ยเป็นคนที่ต้องอดทนอย่างมากนะ อดทนต่อสู้อดทน ลองมองดูพ่อแม่เรา เลี้ยงลูกมาห้าคนสิบคนอย่างนี้ คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยนิยมมีลูกเยอะ เพราะมีที่ทางทำมาหากินเยอะคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยทำไมถึงเอาลูกลูกออกลูกออกหลานมาเยอะ ก็เพราะเอาลูกมาช่วยทำมาหากิน แต่ก่อนนี้ใครมีลูกเยอะ ก็จะสบาย คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเวลากินข้าวอ่ะคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้อย่างเป็นปู่ย่าตายายเราอย่างนี้ปู่ย่าตายายเราเวลาจะไปกินข้าว พอตกเย็นก็จะเดินลงมาหาลูกหลาน ลงไปกินข้าวบ้านนั้น ลงไปกินข้าวบ้านนี้บางลูกหลานบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นภาระหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่นะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องเลี้ยงดูปู่ย่าตายายของเรา ซึ่งเป็นบรรพบุรุษที่เป็นพ่อของแม่เราอีกเป็นพ่อของแม่เป็นพ่อของพ่ออะไรก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นเชื้อสายของเรา อันนี้เขามีลูกเยอะเขาจะไปกินข้าวบ้านนั้นบ้านนี้ เขาก็มีความสุขของเขาใน ในทางของเขาในทางโลกทางมนุษย์ แต่พอมองมาในยุคปัจจุบันนี้ การมีลูกมาก กลับทำให้ทุกข์มาก เพราะลูกคนเดียวนี่ก็ต้องใช้เงินใช้ทองเลี้ยงดูปูเสือ ตั้งแต่เด็ก คนสมัยแต่ก่อนเด็กเล็กๆอย่างนี้ จะไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ปล่อยให้เล่นอยู่กับดินกับทราย แก้ผ้าแก้อะไรเล่นกันไปก็ไม่มีปัญหา แต่พอทุกวันนี้ไหนจะค่าผ้าอ้อมไหนจะค่า น้ำยาซัก ชุดซักอะไรเยอะแยะไปหมด อ่าซึ่งก็เป็น ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามยุคตามสมัย ตามสังคมปัจจุบัน ก็เห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เงินนี้เป็นตัว นำพา เงินนี้เป็นตัวนำทางของ ทุกทุกท่านทุกๆคน เพราะความอยากนี่เองทำให้เราต้อง ดิ้นรนจะต้องเป็นเหมือนเขา ให้ได้ จะต้องมีจะต้องเป็น พอมีพอเป็นแล้วมันก็ทำไม่ได้เหมือนเขา เนื่องจากบางคนเขาก็มีมาก่อน ก่อนที่เขาจะเริ่มประสบผลสำเร็จ บางคนเขาก็มีทุนเดิมมาอยู่แล้ว บางคนน้อยคนที่จะ ประสบผลสำเร็จโดยที่ไม่มีทุนเดิมมาเลย ทุนเดิมในที่นี้ก็ทุนจากบรรพบุรุษเราก็ อีกส่วนหนึ่ง ทุนจากการทำบุญตั้งแต่อดีตชาติส่งผลถึง ชาติปัจจุบัน อันนี้เป็นทุนเดิมอย่างแท้จริง ทุนเดิมที่เขามีมาในอดีตชาติก็มาส่งผลในชาตินี้ นี่เขาเรียกว่าทุนเดิม สำหรับคนไม่มีทุนล่ะทีนี้จะทำยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ อันนี้เราก็ไม่ทราบ สำหรับคนไม่มีทุนนี่มันก็ว่ากันไม่ได้ ว่าจะว่าเราไม่มีทุนก็ไม่ใช่ เพราะเราก็ไม่ได้รู้อดีตชาติมามากมาย บางคนก็อาจจะมีทุนมาเยอะ แต่อาจจะมีกรรมเป็นตัวบัง กรรมเป็นตัว คอยขัดขวาง ไม่ให้ประสบผลสำเร็จ บางคนทำอะไรไปก็ไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากเนื่องจากติดกรรมกรรมหนึ่ง หรือว่าติดกรรมติดอะไรไว้ก็ ทำให้เราเนี่ย ไปสู่จุดหมายไม่ได้ เอาอย่างยกตัวอย่างง่ายๆ ก็เคยพบเจอมาแล้วบางคนจะขายบ้าน ขายยังไงก็ขายไม่ได้ จะขายก็ขายไม่ได้ จะให้คนมาดู พอมาดูเสร็จแล้วก็ อ่า ว่าบ้านไม่ถูกโฉลกบ้าง เออ อันนี้ก็ พอมานั่งตรวจดูอีกที พอมานั่ง ตรวจอย่างอดีตดู อ่า ก็รู้ว่า อ๋อ ติดกรรมจากอดีตชาติตั้งแต่ อ่า ในอดีตชาติตั้งแต่หลายภพหลายชาติมา เออ เคยเป็นเจ้านายเขา อ่า คนรับใช้นั่นก็ถูก เอ่อ ตัวเองเนี่ย ที่เป็นเจ้านายในชาตินั้นน่ะ ทำร้ายมั่ง เฆี่ยนตีมั่ง จน อ่า ลูก อ่า จนข้าทาสดีกว่า เขาเรียกว่าทาส จนทาสคนนั้นต้องสิ้นชีวิตไปในชาตินั้น พอสิ้นชีวิตก็เกิด อ่า แรงอาฆาตขึ้นมา ก็เกิดการผูกจิตฝังใจขึ้นมา เนื่องจากเขาอาฆาตแค้น เขาก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดที่ไหน เขาก็ไม่ได้ไปเกิด พอเขาไม่ไปเกิดปุ๊บ เขาก็รอ รอเรามาเกิด รออยู่นั่นแหละ ไปอยู่ภพไหนไปเกิดเป็นอะไร เขาก็ตามจองล้างจองผลาญ ตามจองเวรจองกรรม ไม่ว่าจะไปเกิดไอ้ใน เอ่อ จะไปเกิดเป็นสัตว์ เขาก็ไปจองเวรจองกรรม จะไปเกิดเป็นอะไร เขาก็รอจองเวรจองกรรม ก็เพราะเรามีกรรมร่วมกับเขา อ่า อันนี้แค่เคสเคสเดียวนะ เอ่อ พอมานั่งตรวจมานั่งอะไรมาถามดูว่า อาจจะเอายังไงทีนี้วิญญาณดวงนี้จะ เออ เขาก็เล่าให้ฟังมาอย่างนี้แหละ เขาก็เล่าให้ฟังว่า เออ เคยมีกรรมร่วมกัน ก็เลยถามอีกว่า เอ๊ะ แล้วจะให้ทำยังไงทีนี้ ในเมื่อชาตินี้เขาเกิดมาแล้วเขากลับตัวกลับใจกลายเป็นคน คนดีแล้ว กลายเป็นคนที่เข้าวัดเข้าวา กลายเป็นคนที่มาจำศีลจำธรรม ปฏิบัติดีแล้ว ก็เลยต้องต่อรองให้เขาทีนี้ว่า เออ จะทำยังไง ในที่สุดพระอาจารย์ก็เลย อ่า ต้องได้ นั่งแผ่บุญให้ ถามเขาว่า อ่า ถ้าเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิกรรมฐานแผ่บุญให้สักครึ่งหนึ่งเนี่ย จะได้ไหม อ่า นั่ง ชั่วโมงหนึ่งนะ นั่งสองชั่วโมงนะ นั่งสมาธิเข้ากรรมฐาน สองชั่วโมงตรงบ้านที่เขาจะขายนะ เขาก็บอกว่าได้ เขาก็บอกว่า เออ อย่างนี้ได้ เพราะว่าเขาก็เห็นบุญ เขาก็เห็นแสงแห่งบุญ เขาก็รู้ว่า เออ ถ้าเขา ได้รับบุญตรงนี้ เขาก็สามารถไปเกิดในภพภูมิที่ดีได้ เราก็บอกเขา เราก็แนะนำเขาว่า การจองเวรจองกรรมนี่มันเสียเวล่ำเวลา แทนที่เราจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ก็ต้องมาเสียเวลาจองเวรจองกรรมกับคนคนนี้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ทำไปแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมา ก็ได้คุยก็ได้แสดงธรรมเทศนาให้ ดวงวิญญาณได้ฟัง พอดวงวิญญาณได้รับรู้แล้วก็ ยอมรับบุญรับกุศล พอนั่งสมาธิกรรมฐานให้ สองชั่วโมง พอหยาดน้ำแผ่บุญให้แล้วเรียบร้อย เขาก็ ละออกจาก คุณนายคนนี้ ก็ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน เขาก็ละออกไป เขาก็ไปสู่ภพภูมิของเขา คุณนายดวงนี้หลังคุณนายนี่ หลังจากที่เจ้ากรรมนายเวรละออกให้ ก็ต่อมาอาทิตย์หนึ่ง ก็ขายบ้านได้ทีนี้ก็ไม่มีเจ้ากรรมนายเวรคอยมาขัดขวางแล้ว ก็ขายบ้านได้ก็ ขายได้หลายล้าน พอขายได้เสร็จแล้วก็ มีจิตศรัทธายังไงก็ไม่รู้เนื่องสำนึกใน คุณงามความดีของครูบาอาจารย์ที่ช่วยเหลือ ก็เลยทำผ้าป่ามา มาช่วยบูรณะวัดวาอาราม พระอาจารย์ก็เลยได้ รับผ้าป่าไว้ รับเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ไปสร้างเป็น วัดวาอารามก็กลายเป็นเสริมบุญไปด้วยกัน นี่อันนี้ก็มีแต่บุญกับบุญไม่ได้ติดลบนะ การที่ติดลบนี่ก็คือการไม่ฝึกจิตไม่เจริญภาวนา พระที่บวชเข้ามานี่ก็มีเวรมีกรรม มีเวรมีกรรมเป็นของตัวเองนะพระที่บวชเข้ามานี่ไม่ใช่ว่าบวชเข้ามาวันนี้ จะได้บุญได้กุศลได้อะไรมากมายนะเพียงแค่มีบุญบวชเฉยๆนะถึงได้บวชเข้ามาเนี่ยมีบุญ มีวาสนาร่วมกับพระพุทธศาสนามา ถึงได้มาบวชในพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ เอ่อพอบวชเข้ามาแล้วก็ต้องมีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะถึงจะเกิดบุญเกิดกุศล เอ่ออันนี้มันก็ต่างจากการ พระก็จะเป็นการ ทำบุญทำกุศล พระก็จะสร้างเป็นนาบุญ ก็จะทำบุญทำกุศลอย่างเดียวฝึกจิตปฏิบัติธรรม เอาบุญเอากุศล แต่หันมาทางครอบครัวทีนี้ ครอบครัวก็จะทำแต่ สร้างแต่เวรแต่กรรมอย่างเดียว สร้าง ก่อภพสร้างชาติสร้างไปเรื่อยเปื่อย สร้างแล้วก็มีเวรต่อกรรม มีเวรต่อกัน สร้างแล้วก็มีเวรต่อกันผัวกับเมียก็ทะเลาะกันมั่งสาปแช่งกัน พอเกิดมาชาติหน้าก็ได้มาเจอกันอีก เคยมีเวรมีกรรมร่วมกันก็ได้มาเจอมาพบเจอกันใน สภาพที่ รู้สึกไม่ดีต่อกันสภาพที่ต้องมาชดใช้เวรใช้กรรมร่วมกัน เออแต่ถ้าเคยทำบุญร่วมกัน เคยปลูกต้นไม้ร่วมต้นอย่างนี้เคย ปลูกต้นไม้ร่วมกันเคยกินข้าวร่วมกันเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน อันนี้พอเกิดมาก็จะได้นำแต่สิ่งดีๆมาพบมาเจอกัน ได้มาทำบุญร่วมกันได้มีความดีต่อกัน อันนี้เขาเรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่งให้มาพบมาเจอกัน สายบุญสายกุศลร่วมกันนะ ก็ พูดถึงเรื่องกรรมเรื่องเวรจากครอบครัวเนี่ยก็ ลองเอาไปพิจารณาเอาดูนะคนที่มาสายธรรมจริงๆคนที่ อยากจะ หลุดพ้นจริงๆคนที่ คิดว่าการ มา คนที่คิดว่าการมีครอบครัวแล้ว รู้สึกว่าไม่ประสบผลสำเร็จกับครอบครัว บางท่านบางคนก็อยาก ก็บอกว่าโอ้ย ชาตินี้ขอถึงพระนิพพานเลยนะบอกว่าบางคน โอ้ย การที่จะถึงพระนิพพานนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะโยม การที่จะถึงพระนิพพานเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องที่ โอ้ยไม่ใช่ว่า อยู่ๆจะถึงพระนิพพานภายในวันนี้เดือนนี้ มันเป็นเรื่องที่โอ้โหเราต้องสะสมบุญ หลายอสงไขยนะไม่ใช่ว่า สะสมบุญสะสมบารมีมาหลายภพหลายชาติสะสมมาจน บารมีเต็มน่ะ ถ้าบารมีเต็มน่ะเกิดมาปุ๊บมันก็พร้อมที่จะ เอ่อก็เป็นเหมือนกับบัวที่พ้นน้ำแล้วพอได้รับฟังธรรมเทศนาหรือได้รับ ธรรมจาก พระอริยะเจ้าหรือพระอริยะที่ เห็นธรรมแล้วแล้วก็นำธรรมนั้นมาแสดงต่อ ก็สามารถ บรรลุฌานใดฌานหนึ่งก็สามารถปฏิบัติไปจนสามารถบรรลุเป็นอรหันต์ได้ เนี่ย มันก็เป็นวัด เป็นระดับขั้นของธรรม เหมือนกัน ไม่ใช่ว่า คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยจิตตัวเองก็ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรก็มันก็ไม่สามารถที่จะ เข้านิพพานได้ ก็เหมือนกับคนมีหนี้มีสินนะโยมเอ้ย คนมีหนี้มีสินแล้วจะบอกว่าโอ้ยยกหายกันนะหนี้สินนี่ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินกันแล้ว เพราะว่า บางคนก็ บอกว่า หนี้สินที่เคยเป็นอยู่ร่วมกันเนี่ยไม่ไม่มีหนี้ไม่มีสินร่วมกันได้ไหมไม่ต้องมาทวงได้ไหม มันก็ไม่ได้ดิโยม เพราะว่า เราไปยืมเงินเข้ามาแล้วเราไปเอาเงินเข้ามาแล้วมันก็ต้องเป็นหนี้เป็นสิน จะให้เจ้าหนี้เขายกหนี้ให้มันก็ มันก็ยากนะมันเป็นหนทางที่ยาก บางคนยังมีกรรมมีเวรเต็มไปหมดแล้วอยากจะบรรลุในชาตินี้ก็ต้องอดทนอดใจรอนะ ก็ต้องปฏิบัติ ตามครูบาอาจารย์ที่เคยพาทำต้องอดใจต้องอดทนอดกลั้น ต้องตั้งใจจริง ทางก็มีให้เดิน การให้ทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาเนี่ยทำแบบนี้ให้ได้ก่อน พอบุญเต็มปุ๊บมันก็จะเพิ่มไปอีกขั้นแต่ละขั้นก็ไล่กันไป วันนี้ก็ วันสำหรับวันนี้ก็ ขอ ฝากธรรมไว้แค่นี้เด้อ ก็ขอฝากธรรมไว้แค่นี้ ก็ขอให้ญาติธรรมทุกท่านทุกคนจงพบเจอแต่สิ่งที่ดี จงพบเจอแต่ธรรมะที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติธรรมแล้วก็ขอให้ราบรื่นรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี ขอให้ จิตจงมุ่งตรงต่อทางพระนิพพาน ด้วยการ ระลึกถึงบารมีสามสิบทัศ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องอธิษฐาน ระลึกถึงบารมีสามสิบทัศเข้าไว้บุญนั้นก็จะ เมื่อถึงที่บุญนั้นก็จะประสบผลสำเร็จเองสาธุ